แรงมานะครับ งัวกะ
มีเพียงแค่ใจ
พากัน กลับบ้าน
เอาส่ำใด ก็มีแค่นี้ บัดสุดท้ายก็เหลือแค่ผงธุลี ที่น้องบ่มีมือเอาไปได้ ที่บอกตัวกูของกูแต่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นไปบ่ได้ อ้ายก็เลยเอาความดีมอบให้เพราะว่าหัวใจย้านบ่มีมื้ออื่น
มาเบิ่งหาด บ้านธาตุนะครับ หาดที่เด็กน้อยเล่นน้ำ มารอบนี้น้ำใสขึ้นนะครับ น้ำใสขึ้นเยอะเลย รอบก่อนมานะก็จะมีเด็กๆนะมาเล่นน้ำอยู่ ถ่ายให้ดูอยู่เนาะ เนี่ยทางลง โอ้ ลมเย็นขนาดเลย น้ำที่เราเห็นนี่คือไม่ได้ลึกนะครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มใสด้วยเนาะ ช่วงมารอบก่อนนะครับเขาปล่อยน้ำมาแรงเพราะว่าเขาจะแข่งเรือนะครับให้น้ำเยอะๆ เนี่ย บรรยากาศตอนนี้ล่าสุดเลย ลมเย็นเย็น สุดยอดเลยครับลม น้ำไหลแรงแต่ว่าไม่ลึก เห็นคนเดินข้ามมาอยู่นะครับก่อนหน้านี้คนเดินจากนู่นนะ ตรงไหนเนาะเมื่อกี้นี่มองหาอยู่ มองเห็นอยู่ คนน่าจะเดินมาจากทางนู้นนะครับ เดินนู่นลัดมาตรงนี้ ประมาณไม่ถึงเอวนะครับ ก็คงอีกสักหน่อยมั้งเดี๋ยวก็คงจะมีคนมาอาบน้ำนะครับ ที่นี่เพราะว่าเป็นที่ที่อาบน้ำของ หลายคนนะ ไม่ใช่ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำนะครับที่บ้านไม่มีห้องน้ำไม่ใช่นะครับมีแต่ว่า ส่วนมากเด็กๆนะครับจะมาอาบที่นี่เนาะ เพราะว่า มาอาบน้ำเล่นน้ำกับเพื่อนๆจะสนุกนะครับ นี่ดูน้ำเนี่ย ก็ไม่ได้ ขุ่นนะใสอยู่ เด็กๆจะมาเล่นก็ ประมาณช่วงนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเนาะ ทีแรกก็ยืนรอตั้งนานนะว่าจะ ถ่ายเด็กๆเล่นน้ำให้ดูแต่ว่าเด็กๆยังไม่มาสักคนนะครับ <laughs> ก็เลย พามาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับลมเย็นๆดูต้นไผ่ข้างบนนู่นนะครับต้นไผ่ ลมพัดแรงมาก
สิ่งที่อ้ายเฮ็ดให้ไปเบิดใจเหตุอันใด นางจึงทำร้ายกันที่ผ่านมาเพียงแค่ความฝัน สั้นบ่นางถ้าอ้ายฮู้จักควบคุมความคิดอ้ายว่าชีวิตอ้ายคงบ่เจ็บปวดหัวใจคงบ่ร้าวรวนถึงป่านนี้ ถ้าอ้ายฮู้จักควบคุมความคิดอ้ายว่าชีวิตอ้ายต่อจากนี้ ที่ปากเสือกเว้าให้เจ้ากับเขาไปนี้อ้ายแค่ฝืนใจ ทนได้เท่านี้ผ่านกี่นาทีก็มีแค่เงา เวลาบ่มีปากเว้า แต่ว่าใจเฮามันฮู้ดีกว่าไผ ถ้าให้
มาดูบรรยากาศสวยๆนะครับ ยังอยู่ยมราชนะครับ เหมือนเดิมสองข้างทางจะมีแต่ภูเขา สวยงามนะครับช่วงนี้ป่าไม้จะเขียวงามเนาะ ช่วงนี้ป่าเขาอุดมสมบูรณ์นะครับ
เวลารักษาก็อาจเยียวยาได้แค่หัวใจแต่ความทรงจำที่ฟังเอาไว้ บ่ว่าศาสตร์ใดบ่มีมือลืมสิ่งที่อ้ายเฮ็ดให้ไปเบิดใจเหตุอันใด นางจึงทำร้ายกันที่ผ่านมาเพียงแค่ความฝัน สั้นบ่นางถ้าอ้ายหัวจังควบคุมความคิดอ้ายว่าชีวิตอ้ายคงบ่เจ็บปวดหัวใจคงบ่ร้าวรวน ถึงป่านนี้ ถ้าอ้ายหัวจังควบคุมความคิดอ้ายว่าชีวิตอ้ายต่อจากนี้ ที่ปากเสือกเว้าให้เจ้ากับเขาไปนี้อ้ายแค่ฝืนใจ
ข้างหน้าเมื่อก่อนมีช้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ช้างจักไปไสแล้ว นี่เป็น จากบ้านยัง นี่ครับเมื่อก่อนช้างจะอยู่นี่เนี่ย เพิ่นเอาไปแล้วป่ะเนี่ย
คนงามเอ่ยคนงามเอ่ยคัน
ตอนนี้อยู่ขัวพีชนะครับ อันนี้น่าจะเขตระหว่างรอยต่อยมราชกับ มหาไซเนาะ เป็นจุดที่วัยรุ่นมักมานะครับตอนแรงเนี่ย เห็นวัยรุ่น มาเล่น อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สิไหลไปพูนนะไปน้ำเทินเนาะ ไหลไปตรงคลองส่งน้ำเทิน นะครับ ขัวพีช บันพีช ช่วงนี้อากาศดีนะครับ
ใช้คือคำเว้า ทั้งสองเฮาได้สานต่อความไม่มันจันจอ
รถถนนก็บ่ค่อยมีรถใหญ่แล่นนะครับตรงนี้ เขาพักกินข้าวบ่ <laughs> ไปเดินทางต่อนะครับ
จันจอ
เดินทางกันต่อ
บึ้งหน้า ต่อไป ได้แค่ ฝัน